สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนิ้งอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง All About BMW ค่ะ วันนี้นิ้งอยู่ที่โชว์รูม Europa Motor สาขาราชพฤกษ์นะคะ วันนี้จะพามาชมตัวซีรีส์สามดีเซลในราคา สองล้านบาทค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวซีรีส์สามดีเซลสปอร์ตนะคะ ราคา สองล้านหกหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะเป็นรถรุ่นพิเศษนะคะ ที่จะมี ยี่สิบ คันเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมว่าตัวสามดีเซลสปอร์ตเนี้ยแตกต่างจากตัวสามดีเซล M Sport ยังไงบ้างค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตรอบคันเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มากับกระจังหน้าที่สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ลายล้อแม็กแบบสปอร์ตนะคะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ค่ะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า คันนี้นะคะไฮไลท์เลย อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ สามดีเซลสปอร์ตคันนี้นะคะ มาพร้อมกับช่วงล่าง BMW Standard ค่ะ ทำให้การขับขี่รู้สึกนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นกับตัว M Sport ค่ะ แล้วก็กระจกข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ทำให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ประตูด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับ Comfort Access นะคะ สามารถใช้มือสอดเพื่อเปิดประตูออกมาได้เลยค่ะ ไฟท้ายมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังรอบคันเลยค่ะ คันนี้นะคะสามารถใช้เท้าเปิดได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ คันนี้สามารถจุของได้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีสวิตช์นะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วย ด้านนี้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายก็มีนะคะ
Wow.
ค่ะ หน้าจอนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ ดี เจ็ด นะคะ รองรับภาษาไทยด้วย สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็หน้าปัดด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับหน้าปัดแบบ Light Cockpit ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ดีไซน์แบบเป็น Luxury นะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับแอร์แยกโซนซ้ายขวาเลยค่ะ ภายในรถ สาม ดีเซลสปอร์ตนะคะ จะมาพร้อมกับหลังคาสีครีมค่ะ คันนี้นะคะ มีระบบช่วยจอดมาให้ด้วยนะคะ อยู่ด้านนี้เลย แล้วก็มีเพิ่มคือระบบ Reversing Assist นะคะ ระบบช่วยขับถอยหลังค่ะ ด้านหลังกว้างและนั่งสบายมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาประหยัดกว่าตัว สาม ดีเซล M Sport ตั้ง ห้าแสน บาทเลยค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือเลือกผ่อนนะคะ สี่สิบแปด งวดเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ในเงื่อนไขแบบบอลลูนนะคะ มาพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ถึง สี่ ปีเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะไม่สามารถเลือกเงื่อนไขแบบซื้อสดได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแบบเงื่อนไขซื้อสดต้องดูเป็นตัวซีรีส์สาม ดีเซล M Sport ค่ะ จบการรีวิวคันนี้ไปแล้วนะคะ สาม ดีเซล Sport ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากเข้ามาชมรถจริง หรือว่าอยากลองเข้ามา test drive นะคะ สามารถมาพบกับนิ้งได้ที่ยูโรป้ามอเตอร์สาขาราชพฤกษ์ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรนิ้งเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สามห้าสี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดสะดวก add ไลน์สามารถ add ไลน์ทาง คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนิ้งจะมารีวิว BMW คันไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย